A little bit of black with a little bit of pink, but ain't nothing about this. Been living it big. Your crib could fit.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาอยู่กับช่อง BP จ้าจานะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น CC แรงในแรงไดมอนด์นะคะ วันนี้เราแต่งตัวคริสต์มาสมานะคะคริสต์มาสนั่นเอง ชุดนี้เลย อุ้ยตาย โอเคมาดูกันว่าเราสีสนะบอนะ โอ้ย ทำไมชนะคือแบบ โอ้โห my god ขี้เกียจเล่นนะคะคน อ้าวจะขึ้นไปเหรอคะ ขึ้นไปค่ะ ไม่โดนค่ะ โอเค ไม่โดนก็ออกได้แล้วค่ะ ขอโทษค่ะพี่ นี่ค่ะชุดคริสต์มาสเรา สวัสดีครับ โอ้ย ทำไมเพื่อนไม่มายิงมันนะ มันเจ็บแล้วเนี่ยทำไมเจ็บไม่มาซ้ำมันสักที เนี่ยมันโดดลงไปข้างล่างตายแล้วเนี่ย มันเล่นอะไรเนี่ย เพื่อนกูเล่นอะไรเนี่ย โอ้ยลิ้นกูพันไปหมดแล้ว โอ้ จบละ ยิงก็ยิงไม่เด็ก งงมากอันเนี้ย อันนี้งงมาก งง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 ง ผมทำหอย ผมทำพอพี่งงงงงง เจอได้ที่บางปะกงกงกงจะแบ่งไม่ได้ เก่งไม่ยังช่วยบอกเลย จูร้องเพลงอีกเลยจ้าไม่มีอะไร เราสิไปซาดมัน <coughs> เป็นอะไรวะ ปัญหาเส้นเสียงแบบผิดระเบียบว่าซั่น ผิดที่ เอาอ่ะ2 รุม 1อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่นเห็นแหละ อีกตัวหนึ่งอยู่นู่น เอ้ย ยิงมาดิลูกเพี้ย โอ้ลัดโอ้ หลาโดนลัดอีกแล้วโอ้ย เหลือใจเด้ โดนลัดโดนลัดเสียงเหนือไปแล้ว โดนลัด นี่นะคะคือปืนเวเตอร์นะคะที่เล่นอันนี้ได้โคตรโกงอะบอกเลยปืนเนี้ยโคตรโกง ปกติชอบเล่นโฮมสันพอปืนนี้เข้ามาลองเล่นติดใจจัดใจ โทรศัพท์เป็นอะไรเนี่ยทุบโทรศัพท์ทิ้ง โอ้อยู่ดีๆก็เลื่อนออกมา โอ้โทรศัพท์ผีสิงบอก โอ้ เห็นเลื่อนแค่นี้อุ้ย มันใส่ ทำไมตายเร็วจังเลย ทำไมไม่ไปช่วยแฟนตัวเองฮะทำไมไม่ช่วยเบื่อ อย่ายิงตูนะ กูขี้เกียจ เสร็จกูตอนนี้เสร็จกู ไม่เห็นแน่นอนวิชาพรางตัวของเรา อะไรวะ เพื่อนทำไมจัง เอ้า ทำไมรีบตายจัง ทำไมรีบตายจังอะโอ้รีบตายไปไหนอะเพื่อน พี่อุ๊ยอุ๊ยเอาเป็นอะไรอะ รีบตายจังเพื่อนเราเสียใจ โอ้ยโทรศัพท์ก็อันนี้อยู่หันหลาขายโทรศัพท์ทิ้งดีบ่ โอ้โทรศัพท์อันนี้ ทุบทิ้งโลด เบื่อละ เพื่อนอย่ามากับเราชอบลาอะ ล้มสอง ไปเก็บปืนดีกว่า ไม่ชุบหรอก ไม่ชุบหรอกว้ายเป็นคนไม่มีน้ำใจพอ นี่ฮะเรายิงลงไปสองตัว โอ้โห M4 มันกันเลยอะไรวะเนี่ย ไม่มีปืนดีๆกว่านี้หรอ พวกเธอ เรามีแค่รอบหน้าเอาออกไปเลยไม่เอาก็ได้อวอร์ส ขอพันยาพันยาวะซ่า ซ่อมเกราะซ่อมเกราะ ปืนเวเตอร์เหมือนเดิมนะฮะทิ้งกระสุน AR ปล่อย เดี๋ยวเพื่อนรอเราด้วย โอเคเสร็จแล้ว ฉันไม่ชุบเธอหรอก เสียง ถ้าวิ่งโอ้ย นี่ แตกเลย กูจะไม่พูดละกูจะเล่นเงียบๆละตานี้ พวกมึงเล่นอะไรกันวะ เดินระเบิดฆ่าตัวตายแม่งไอ้สัสโทรศัพท์โอ้ย มาไหมหนาไม่หนา โอ้ยหันกับบ่ได้ยิ่งกับบ่ออก โทรศัพท์อันนี้ บ้าเบอร์ มึงจะมาทำไมกันเยอะแยะ โอ้ มีไซ หนุนมันนั่งแอบอยู่หนู ทำไมไม่ยิงคนอื่นบ้าง ยิงแต่กู จะร้องไห้แล้ว อะไรก็โดนกูหมดเลยขาวิ่งมาข้างหลังเอา เดี๋ยว ชุบแล้วทำไมมันไม่อันนั้นวะ ว้าว โอ้ยเอาอีกแล้วยิงไม่แตกอีกแล้ว โอ้ยท้อแล้ว นึกว่าจะขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะท้อแล้วอ่ะ ใครเล่นแบบนี้แล้วเป็นบ้าง ยิงก็ไม่ออก เซิร์ฟเป็นบั๊กอะไรเนี่ย โอ้ยหยุดวิ่งดีไม่ได้ยินเสียง จะไปจีบมึงไปจีบกันนอกเกมนู่นมึงไปจีบกันในฟรีสไตล์นู่น กูท้อกับเล้งกูเลยตัวเนี้ย เนี่ยยิงไม่แตกอะคิดเอานะ ใครดูอยู่คิดเอา คิดเอา ยิงก็ไม่แตก อุตส่าห์โดนหัวแล้วแหม ยิงไม่แตกเนี่ย ที่ไม่อยากเล่นก็เพราะอย่างนี้แหละ อุตส่าห์ขึ้น ตั้งหลายชั่วโมงกว่ากูจะขึ้น กูเล่นมาประมาณ10 กว่าชั่วโมงอะกว่ากูจะขึ้นไดมอนด์แล้วคิดเอากูมาลดยิงก็ไม่ออกตั้งไอ้ว่าก็ไม่ติดยิงก็ไม่แตก